สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้เราก็จะพาไปขึ้นรถของเชิดชัยมอเตอร์เซลนะครับเป็นรถเสริมนะครับ รถเสริมมาจัดเสริมที่บขสสุรินทร์นะครับผมว่า อ่าเป็นยังไงนะครับผมอ่านี่ก็เป็นรถเชิดชัยทัวร์นะครับมาจัดเสริม ที่บขสสุรินทร์นะครับช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมว่า อ่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมรถนะครับผมบรรยากาศภายในรถโดยสารนะครับผม อ่านะครับผมแล้วก็จะขึ้นไปแล้วนะครับผม โอ้รถทัวร์นะครับผมของบริษัทเชิดชัยทัวร์นะครับเป็นรถเสริมนะครับใครที่จะ เหมาหรือไปเที่ยวนะครับสามารถ สอบถามได้นะครับผมรถเชิดชัยมอเตอร์เซลนะครับผมอ่านี้นะครับเป็นรถบรรยากาศภายในรถโดยสารนะครับผม อ่านะครับผม หรูหรามากเลยนะครับผมอ่านะครับผม อ่านะครับผมบรรยากาศภายในรถโดยสารนะครับผม เชิดชัยมอเตอร์เซลนะครับผมดูนะครับผม อ่านะครับผมอันนี้ก็เป็นชั้นวางของนะครับผมชั้นวางของ เอ่อนะครับผม มีอุปกรณ์ความปลอดภัยเรียบร้อยนะครับผม เอ่อห้องน้ำก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมห้องน้ำก็จะอยู่ด้านล่างนี่นะครับผมเป็นรถชั้นเดียวนะครับผมเป็นรถชั้นเดียวห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรง นี้นะครับบันไดนะครับผม เบาะหนัง น่านั่งมากเลยนะครับผมดูนะครับผม ใครที่ จะเดินทางช่วงนี้นะครับผมก็ต้องมีการวางแผนดีๆนะครับผมในส่วนตรงนี้รถเชิดชัยมอเตอร์เซลนะครับก็เป็น อีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็ได้เข้ามาจัดเสริมนะครับผมจัดเสริมนะครับผมในช่วงเทศกาลนะครับผมก็คอยให้บริการนะครับผม ให้กับผู้โดยสารนะครับที่จะเดินทางในช่วงนี้นะครับผม ครับ ครับผมบรรยากาศภายในรถโดยสาร ใครที่จะเดินทางกับรถมอเตอร์เซลนะครับก็เชิดชัยมอเตอร์เซลนะครับผมก็สอบถามได้นะครับผมอ่ะนี่ก็ให้ชมบรรยากาศภายในรถนะครับผม ครับ เชิดชัยมอเตอร์เซลนะครับผม นะครับใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมเชิดชัยมอเตอร์เซลนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม ให้เข้ามาบริการที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับผมใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม